สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาภรณ์ ร่มเย็น รหัส 5904011565 ดิฉันได้รับมอบหมายให้สอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งสื่อการสอนของดิฉันก็คือสื่อป๊อปอัพพอเพียงค่ะ ฟังจากชื่อแล้วนะคะ ก็คงจะรู้ว่าสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ป๊อปอัพพอเพียงก็คือสอนเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ สื่อของดิฉันจะสอนให้เด็กได้รู้เกี่ยวกับความหมาย เพราะว่าในแต่ละมุมของสื่อนะคะ จะมีตัวความหมาย ตัวหลักการแล้วก็ตัววิธีการใช้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ของดิฉันนะคะ นอกจากจะเป็นตัวที่เรียบเรียงเกี่ยวกับพวกความหมาย พวกเนื้อหาด้านต่างๆ แล้วนะคะ ก็ยังมีเป็นตัวป๊อปอัพอะค่ะ ตัวป๊อปอัพนี้จะแสดงให้เด็กๆได้เห็นที่เป็นรูปจริงมากขึ้น ก็คือถ้าเกิดเราสอนแค่เป็นเนื้อหาบางส่วนเด็กอาจจะไม่เข้าใจค่ะ แต่สื่อตัวนี้เราอาจจะช่วยสอนให้เด็กได้เห็นรูปที่เป็นรูปจริงมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นเศรษฐกิจพอเพียงมีเกี่ยวกับอะไรบ้างก็คือเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ หรืออาจจะเกี่ยวกับการทำนาทำข้าว แล้วก็คนที่เป็นผู้คิดค้นเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือนายหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งสื่อนี้จะเป็นสื่อที่ใช้ในการสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างดีมาก เพราะจะช่วยให้เด็กๆได้รู้เกี่ยวกับเนื้อหา แล้วก็ได้รับรู้เกี่ยวกับความเป็นจริง แล้วก็ได้สัมผัสของเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ